คุณพ่อคะวันนี้มีอะไรกินบ้างคะ
วันนี้มีอาหารเกาหลีนะลูก จะกินไหมล่ะ อร่อยนะ เผ็ดด้วย
ว้าววันนี้พ่อจะทำอาหารเกาหลีให้ซาร่าเหรอ งั้นซาร่ารอทานฝีมือคุณพ่อเลยค่ะ รอนะคะ หิวหิวหิว
เดี๋ยวพ่อจัดให้นะลูกรัก อาหารเกาหลีพร้อมเสิร์ฟแล้วจ้ะลูก ทานให้อร่อยนะซาร่า
พ่อคะ นี่มัน นี่มัน นี่มันมาม่าเกาหลีนะคะพ่อ พ่อจะแกล้งหนูหรือเปล่าเนี่ย
<laughs> กินไปเถอะลูกเอ้ย ช่วงนี้บ้านเรามีแต่มาม่านะ <sighs> ทำไมช่วงนี้บทความของเราไม่ได้ดาวเลย ตั้งใจเขียนยังไงก็ไม่เคยได้ โดนปิดกั้นตลอด ท้อนะ แต่ก็หยุดไม่ได้ เพราะเรายังมีลูกที่จะต้องดูแล เรามันเป็นนักเขียน ยังไงเราก็ต้องเขียน เอาวะ ยังไงก็ต้องเขียนมันต่อไป สู้เว้ย
หืม อิ่มจังเลย ท้องป่องแล้วเนี่ย พ่อทำอะไรอยู่นะ ขึ้นไปหาพ่อดีกว่า พ่อทำอะไรอยู่ล่ะคะ ทำงานอยู่หรอ
ใช่แล้วลูก พ่อกำลังทำงานอยู่ ลูกมีอะไรหรือเปล่า
โอ้ โอ้ my god พ่อ นี่พ่อทำงานในบีดีเหรอคะ ทำไมหนูไม่เห็นรู้เรื่องเลยอะ หนูก็ทำเพจในบีดีเหมือนกันค่ะพ่อ เพจของหนูคือไดอารี่ชีวิตไง พ่อเคยผ่านตาบ้างไหมอะ
ซาร่าเอ้ย อย่าว่าแต่ผ่านตาเลย พ่อเข้าไปติดตามคอมเมนต์ทุกโพสต์ของลูก เพียงแต่ลูกไม่รู้เท่านั้นละ และมันก็จะเป็นความลับต่อไปนะลูกเอ้ย
โห พ่อขับลูกหัดมีความลับนะเนี่ย งั้นไม่เป็นไรค่ะ งั้นซาร่าไม่รบกวนแล้วนะ ซาร่าไป ไป ไปห้องนั่งเล่นดีกว่า บ๊ายบายค่ะพ่อ รักพ่อนะ จุ๊บจุ๊บ